สาวโพสต์เตือนแพ้สารแช่ในชุดหมูกระทะเกือบเสียชีวิต สาวรายหนึ่งค่ะได้โพสต์ประสบการณ์ที่เคยเจอมากับตัวเอง เพื่อเป็นการเตือนผู้ที่ชื่นชอบหมูกระทะ เมื่อตัวเองแพ้สารแช่ในชุดหมูจนเกือบเสียชีวิต หลังจากมีข่าวการแช่หมูในฟอร์มาลีนออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ซึ่งทางกรมอนามัยได้ออกมาเตือนถึงเรื่องนี้แล้วว่า หากผู้ประกอบการนำหมูมาแช่ฟอร์มาลีนมาจำหน่าย มีโทษทั้งจำทั้งปรับ เนื่องจากเป็นสารที่ห้ามใช้ในอาหารค่ะ โดยเธอได้ออกมาโพสต์ผ่านทางทวิตเตอร์ว่าอันนี้ตั้งแต่ช่วงเดือน 6 แล้วแหละ แต่หมอบอกเหตุเกิดเพราะว่าสารแช่ something ในหมูกระทะเหมือนกัน เกือบขิดเพราะว่าหายใจไม่ออกความดันสูงแถมตกเครื่องไปเที่ยวอีก เอามาเตือนเพราะเห็นว่าที่ผ่านมาคนเป็นกันเยอะมาก จากการกินอาหาร ถ้าผื่นขึ้นก็ให้รีบไปหาหมอเถอะปล่อยไว้ถ้ามันแพ้อะไรขึ้นมาจะหายใจไม่ออกแล้วก็ขิดเอา สารแช่ something เนี่ยหมอบอกว่าน่าจะเป็นสารเคมีที่แช่พวกหมึกกรอบซีฟู้ดเอาจริงคือผื่นขึ้นทั้งตัว ตั้งแต่หนังหัวยันฝ่าเท้าและถ่ายไว้เยอะมาก แต่ว่าไม่อยากลง เพราะว่าตัวเราเองเห็นแล้วยังขนลุกเลย หลังจากที่หายจากผื่นแพ้ สารดันมีเอฟเฟกต์จากยาสเตียรอยด์ที่หมอให้ ถ้าผื่นคันต่อเป็นเม็ดทั่วตัว ตอนนี้หายดีหมดแล้ว แค่ยังต้องระวังเรื่องการกินมากๆ ที่บ้านเลยจะคอยเตือนตลอดเวลากิน หรือเรื่องความสะอาดของอาหารอะไรอย่างนี้ หลังเรื่องราวของเธอได้ถูกโพสต์ลงไป ชาวทวิตเตอร์ก็มาแสดงความคิดเห็นมากมาย บางคนที่เคยประสบเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันก็มาแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ